ตำเส้นเล็กจ้า ผงชูรสค่ะพริกค่ะทุกคน ตำเข้าไปเลยค่ะทุกคนระวังกระเด็นเข้าตานะคะทุกคน มะเขือเทศค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ มะนาวค่ะจะจัดเลยนะคะทุกคน อันนี้ตำกินเองนะคะทุกคนตำเส้นเล็กจ้า น้ำปลาร้าค่ะราดเข้าไปที่สากเลยค่ะทุกคน น้ำเชื่อมสูตรผีบอกค่ะราดเข้าไปที่สากเลยค่ะทุกคน โขลกเข้าไปเลยค่ะโคเล่โคเล่โคเล่เข้าไปเลยค่ะทุกคน เส้นเล็กค่ะทุกคนใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน เส้นเล็กนะคะทุกคน หมูยอค่ะใส่เข้าไปเลยค่ะทุกคน โขลกรวมกันโคเล่โคเล่เลยค่ะทุกคน ตำเส้นเล็กหมูยอค่ะทุกคน ใบเลื่อยค่ะทุกคนเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะตำเส้นเล็กหมูยอน่ากินไหมคะทุกคน เส้นเล็กหมูยอน่ากินไหมคะทุกคน